แล้ววันนี้ค่ะกิฟก็ยังมีแอปพลิเคชันเด็ดๆเนี่ยมาแนะนำเพื่อนๆอีกด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะตามท้องตลาดเนี่ยเขาก็มีการวางขายเครื่องสำอางแล้วก็ยาเนี่ยเรียกได้ว่าวางกันแบบทั่วไปเลยค่ะ บางที่นี่นะคะเขาก็มีเลขที่ใบจดแจ้งค่ะ แต่บางที่ก็ไม่มีค่ะ หรือว่าบางที่นะคะมีเลขที่ใบจดแจ้ง แต่ว่าเป็นเลขที่ปลอมค่ะ ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยก็ตรวจสอบได้ยากขึ้นค่ะทำให้การตัดสินใจในการเลือกซื้อเนี่ยโอ้โห ต้องคิดหนักกันเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถตรวจสอบได้อย่างสบายใจแล้วค่ะ กับแอปพลิเคชันนี้เลยค่ะ Oryor Smart Application ค่ะ Oryor Smart Application ค่ะ เป็นแอปพลิเคชันของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ อย ที่อัดแน่นไปด้วยข่าวสารความรู้เกี่ยวกับการเลือกซื้อเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ เพื่อป้องกันให้เราเนี่ยไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานค่ะ เหมาะมากๆเลยสำหรับผู้บริโภคและก็ประชาชนทุกเพศทุกวัย การใช้งานนะคะประกอบไปด้วย เจ็ด เมนูด้วยกันค่ะ เช่น การตรวจสอบเลขที่ใบรับแจ้งเครื่องสำอางด้วยตัวเราเองค่ะ โดยเข้าไปที่เมนู ตรวจสอบเลขที่ใบรับแจ้งเครื่องสำอางนำเลขที่ใบรับแจ้งเครื่องสำอาง สิบ หลักค่ะ ที่อยู่บนฉลากผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง มาใส่ในช่องตรวจสอบแล้วก็กดปุ่มโอเค เพียงเท่านี้ค่ะ คุณก็จะตรวจสอบได้แล้วว่าเครื่องสำอางที่สงสัยเนี่ยได้จดแจ้งกับอย.อย่างถูกต้องหรือไม่ค่ะ ซึ่งถ้าหากไม่มีข้อมูลอยู่ในระบบนะคะ ก็จะแสดงว่าเครื่องสำอางนั้นเนี่ยไม่ได้แจ้งต่ออย.ค่ะ เราก็จะสามารถร้องเรียนได้ที่เมนูร้องเรียน ซึ่งเป็นเมนูสำหรับร้องเรียนหรือว่าแจ้งเบาะแสเมื่อพบปัญหาจากผลิตภัณฑ์สุขภาพได้ทันทีค่ะ ซึ่งเรานะคะอาจจะถ่ายภาพณจุดที่พบผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ผิดกฎหมายนั้น พร้อมข้อมูล กดส่งเข้าไปค่ะ ข้อมูลก็จะไปปรากฏอยู่ที่อย.ทันทีโดยเจ้าแอป Oryor Smart Application นี้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และก็ Android ค่ะ โดยสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะคะ ถือเป็นแอปพลิเคชันที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับผู้บริโภคอย่างเราค่ะ ทีนี้เนี่ยต่อไปเวลาจะซื้ออะไรปุ๊บเนี่ยถ้าเราไม่มั่นใจก็แค่หยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาค่ะ แล้วก็กดเข้าไปที่ Oryor Smart Application แล้วก็ search ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ เราก็จะเลือกซื้อสินค้าได้อย่างสบายใจแล้วล่ะค่ะ